สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านขะยูงนะครับ มาดู เลขวัด งวดที่แล้วครับ สามสิบ ธันวาหกสาม เลขเข้าทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่วัด หนึ่งเก้า เลขพระอาจารย์ที่ใช้ สองห้าศูนย์แปด เลขออก สองแปด แล้วก็เลขรถมอเตอร์ไซค์ที่ว่าไปปล่อยปลา หนึ่งเก้า ออกทุกอย่างจริงๆครับ งวดนี้ครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมมีเลขรถคันไหนบ้างที่ยังไม่ออก เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ แล้วก็มาขอโชคขอพรกับหลวงปู่ ที่วัดบ้านขะยูง ตามผม ไปเลยครับ สี่คูณสี่ สี่สองสี่ สวยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ แค่กดไลค์ผมก็ดีใจแล้วครับ กด Subscribe กดติดตามให้KOB_na Official ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สี่คูณสี่ สี่สองสี่ สวยครับ งวดวันที่สามสิบ งวดวันที่สามสิบ ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับเลขที่ออกครับ ทุกคลิปเลยครับ เลขวัด ทุกเลขเลยครับ เหลือเลขรถอะไรบ้างที่วัดบ้านขยูงยังไม่ออกครับ เลขนี้นะครับเลขรถ เจ็ดหกเก้าสามนะครับ ที่ยังไม่ออก เมื่อกี้ออก ทุกอย่างเลยครับเมื่อกี้ ออกทั้งเลขที่วัด ทะเบียนรถและก็เลขมอไซค์ เดี๋ยวงวดวันที่สิบเจ็ดครับตามลุ้นเลขวัดบ้านขยูงครับ อันนี้รถคนที่มาทำบุญมากราบไหว้หลวงปู่นะครับ สามหนึ่งหกสี่ เผื่อลุ้นเลขครับกับหลวงปู่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้ KOB_na Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆกันหมานครับกับเลขวัดบ้านขะยูงหลวงปู่สวง ขอบคุณมากครับ